สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส คนไทยทุกคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ดูคลิป คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ดอกไม้สวยต้นสูงค่ะ เมื่อตะกี้ได้ไปดูคลิปของท่านทนายอุทัยเนาะนะคะ ที่บอกบอกในหัวข้อบอก ยืนยันตัวตนนั่นแหละค่ะเนาะ อย่าไปน้อยใจลุงเลย ลุงให้ลุงแกได้ระบายบ้างนะคะ บางทีคนเรามีเรื่องคิดมากมายเนาะเยอะแยะนะคะ ให้ได้ระบายบางสิ่งบางอย่างออกมาบ้าง พอระบายเสร็จลุงแกก็ยิ้มร่าเริงได้เหมือนเดิมแหละค่ะทุกคน เนาะ ต้องเข้าใจต้องเข้าใจลุงกันนะคะ ทุกคนเนาะ ลุงป้ามีเรื่องคิดมากมายโอ้ยไหนจะค่าโน่นค่านี้ นะคะ ก็ ฝากทุกคนไปดูคลิปช่วยลุงช่วยป้าหน่อยละกันเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้าเนาะเพื่อที่จะได้พัฒนาพื้นที่ลานองค์ปู่นั่นแหละค่ะ ทุกคนเนาะ ลุงจะห้ามใครลุงก็บอกอยู่แล้วห้ามไม่ได้ มันก็ห้ามไม่ได้อยู่แล้วนั่นแหละค่ะ ทุกคน ก็ขอให้พูดด้านดีๆกับลุงก็พอนั่นแหละเนาะนะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่าง มันก็สามารถที่จะ ให้ข้อคิดเห็นที่แตกต่างออกไปได้ค่ะ ทุกคนเนาะไม่ใช่ว่า เราติดตามลุงแล้วเราก็นะคะจะ พูด ไปแบบบางสิ่งบางอย่างถ้ามันไม่ถูกต้องเราก็ พูดคุย นะคะแลกแลกข้อ ข้อคิดเห็นกันนั่นแหละเหมือนที่คุณแมวพูดนั่นแหละค่ะเนาะที่ในสดนั่นแหละว่า เออเราจะเป็นหูเป็นตาให้ลุงให้ป้าแต่อย่าเอ่ยชื่อลุงเพื่อที่จะมาทำคอนเทนต์ด่าใครประมาณนั้นแหละค่ะอยากด่าด่าใครด่าไปเลย แต่อย่าทำคอนเทนต์ต้องมาด่ากันนะคะเนาะว่าเอาแฮชแท็กถึงลุงถึงป้าอะไรอย่างนี้อย่าไปทำค่ะทุกคนเนาะ เพราะถ้าเราจะด่าใครให้ด่าที่ตัวเราด่าเนาะอย่าเอาลุงป้าเข้าไปเกี่ยวนะคะ ก็เหมือน ที่ลุงบอกนั่นเลยค่ะลุงไม่อยากมายุ่งมาเกี่ยวกับการด่าการทะเลาะกันก็คืออยากให้รักกันสามัคคีกันนั่นแหละค่ะทุกคน แต่มันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะนะคะเพราะมันมีสองฝักสองฝ่ายนะคะแต่มายเลิฟเจเชื่อนะคะว่า เอฟ ซี ลุง เอฟ ซี ป้าน่ะนะคะ คงไม่อยากจะด่าใครก่อนหรอกถ้าคนเหล่านั้นไม่ทำไม่มาว่าคนที่เขารักเขาชอบอะไรประมาณนี้แหละค่ะคนที่เขาเห็นใจเนาะ อันนี้ก็ว่ากันไปนะคะเพราะว่าความคิดเห็นของคนเรามันต่างกันเนาะมายเลิฟเจเจก็ไม่เข้าไปยุ่งนะคะทุกคนเนาะแต่ก็อยากให้กำลังใจทุกคนแหละค่ะ นะคะเราได้มารู้จักกันเนาะ ถึงจะอยู่แค่หน้าสื่อหน้าจอแต่เราก็ ได้รู้จักกันก็เพราะนะคะ เรามาติดตามลุงป้านี่แหละ ก็ ช่วยๆกันไปค่ะทุกคนเนาะ เนี่ย มายเลิฟ เจ เจ ก็ นะคะ จะจอง นางรำห้าสิบเก้านางรำกับป้าอยู่นะ เพราะว่าเดือนกรกฎาก็จะกลับไปที่จำปาดงเนาะ ก็จะเอานางรำห้าสิบเก้านางรำนะคะ หลังจาก มายเลิฟ เจ เจ จะไปทำธุระที่นั่นด้วยเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็ ไม่รู้ว่าป้าแตนจะว่างและก็น้องน้ำมนต์จะว่างรำด้วยหรือเปล่าเนาะนะคะพงตีป้าอาจจะมี นะคะ งานเยอะแยะ แต่ก็หวังอยากให้ป้ากับน้องน้ำมนต์ รำด้วยกันนะคะเนาะนะคะ มายเลิฟเจก็ ทักไปในอันนั้นแล้วล่ะ นะคะ ใน ในช่องของ ที พี Skin ของลุงป้าแล้วล่ะ ก็คือ เรา ไอเนี้ยอยากให้ลุงป้าช่วยหานางรำให้นั่นแหละเนาะ แล้วก็ จะบอกนัดวันอีกทีว่าเราจะไปถึงที่นั่นวันที่เท่าไหร่ ก็รอจองตั๋วเครื่องบินนั่นแหละค่ะ จองตั๋วเครื่องบินได้เมื่อไหร่ ก็ กลับเมืองไทยค่ะ เดี๋ยวแล้วก็นัดวันเจอกัน มายเลิฟเจก็มาเป็นกำลังใจให้ลุงป้า ทุกคนละค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ลุงป้า ยูทูบเบอร์ ที่พูดข่าวสารเกี่ยวกับลุงป้าเนี่ย เราเป็นกำลังใจให้กันและกันอยู่แล้วค่ะเนาะ ก็พูดแต่สิ่งดีๆค่ะ อะไรที่มันจะทำให้เราไปมีปัญหากับข้อกฎหมาย เลี่ยงได้เลี่ยงค่ะทุกคน เพราะมายเลิฟเจก็ไม่อยากนะคะ ให้ใครด่าใครเลย เพราะว่าเราฟังแล้วเราปวดหัวนะคะ ปวดหัว นะคะดราม่ามากมายเกิดขึ้นเนาะ ถือเสียว่าลุงแจก <laughs> ลุงแจกยอดวิวให้กันทุกคนแล้วกันเนาะนะคะ Bonjour, ça va? เฮ้ย il est joli hein? C'est mâle ou femelle? C'est mâle อ่าแต่ก็ น้องเขาก็พาสุนัขมาเล่นนะคะ คนรู้จัก นั่นแหละค่ะทุกคนเนาะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะนี่ เราก็เดินมาถึงจะสี่ปีแล้วนะคะ นับถอยหลังอีกแค่ห้าวันเองนะ นะคะ ห้าวันเองก็จะถึงครบรอบสี่ปีที่เราได้มารู้จักกันแล้ว ที่เราได้มารู้จักลุงป้ากันเนาะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้ไปถึงเส้นชัยกันค่ะทุกคน ให้หนักแน่นนะคะดราม่าต่างๆเกิดขึ้นยูทูบเบอร์ทะเลาะกัน นะคะ มันเห็นมานี้สี่ปีแล้ว เราแค่ปล่อยวางค่ะทุกคนไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะค่ะทุกคนเนาะ บางทีด่าๆไปเพื่อสร้างคอนเทนต์ให้ตัวเองมียอดวิว แล้วก็ มีรายได้เพื่อเลี้ยงชีพตัวเองนี่แหละค่ะ เราอย่าไปคิดเยอะ คิดแค่นี้พอเราจะได้ไม่ต้องทุกข์ใจค่ะทุกคน เนาะ เราจะได้ไม่ต้องทุกข์ใจเหมือน มายเลิฟเจ ไปฟังได้ทุกคนแหละค่ะแต่เราก็ปล่อยวางไงคะเพราะว่า เราคิดว่าเออการทำมาหากินของแต่ละคนต้องรับผิดชอบตัวเองและครอบครัว เราก็แค่ปล่อยวางอย่าคิดเยอะเพราะว่าความคิดของคนเรามัน มันคิดได้หลายหลายแง่หลายมุมเนาะ เราห้ามความคิดของใครไม่ได้อยู่แล้ว ห้ามที่ตัวเรานี่แหละค่ะเนาะว่าเราอย่าไปคิดเยอะ แค่เราปล่อยวางใจเราก็ไม่เป็นทุกข์ มายเลิฟเจก็คิดแค่นี้แหละค่ะถ้าเราเข้าไปดูปวดหัวมากๆเราก็ถอยออกมาไปดูอย่างอื่นที่มันทำให้เรามีความสุขนั่นแหละค่ะ พอเราดูอย่างอื่นมีความสุขใจเราสบายขึ้น เราก็หันกลับไปให้กำลังใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำ YouTube ด้วยกัน ให้กำลังใจลุงป้า แต่ว่าช่องลุงป้านี่เราไปดูทุกวันอยู่แล้วเพราะว่าแล้วก็ทุกคนที่อยู่จำปาดงอะ เพราะว่าไม่มีเรื่องดราม่าให้เราปวดหัวไงเราสามารถดูได้ทุกวันใช่ไหมคะทุกคน ก็นั่นแหละนะคะ ถ้าวันไหนที่เรามาดูข่าวแล้วมันปวดหัวเราก็หันเข้าที่จำปาดงค่ะมีแต่เรื่องสนุกสนุกมีแต่อะไรที่น่าตื่นเต้นแถวนั้นนะ นะคะคลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แล้วกันเพราะว่า มาแล้วเจก็ไปทำงานค่ะ <laughs> เดินมาก็เหนื่อยเนาะ นะคะไปทำงานต่อบ้านเท่าแก่ นะคะเพราะว่า ได้เวลาทำงานแล้ว อีกห้านาทีก็เข้างานค่ะ เดินมามันก็เหนื่อยเนาะ เออเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันงั้น ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนแล้วกันนะคะใครที่พอมีกำลังเนาะ ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี สกินของบริษัทโมโนโฮมซับ เป็นกำลังใจให้ลุงป้านะคะ ไม่มีก็ ช่วยกันไปดูคลิปดูไลฟ์สดโดยไม่ข้ามโฆษณานะคะ เท่านี้ก็คือแรงกำลังใจเราส่งถึงลุงป้าแล้วนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็ฝากดู YouTube สายลุงป้าหรือว่า YouTube ที่เรารู้จักกันนั่นแหละค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ